ในคดีแพ่งถูกฟ้องมาแล้วจะสามารถไปศาลเองโดยที่ไม่ต้องใช้ทนายได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ เวลาหมายศาลเนี่ยมาแปะหน้าบ้านทั้งคดีเงินกู้บัตรเครดิต คดีสินเชื่อหรือคดีไฟแนนซ์เนี่ยนะครับ เวลาโดนฟ้องมาเนี่ยเขาจะมีกำหนดนัดศาลใช่ไหมครับว่าให้ไปศาลวันนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ เวลาไปที่หน้าศาลปุ๊บเนี่ยถ้าคุณไม่มีทนายหรือไม่มีคนที่รู้กระบวนการของศาลไปด้วยเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องทำเนี่ยนะครับในวันกำหนดนัดเนี่ยนะครับ ไปปรึกษานะครับไปหาเจ้าหน้าที่ของศาลก่อนเขาบางที่ก็จะมีต้อนรับอยู่หน้าศาลนะครับ หรือถ้าไม่มีเนี่ยนะครับให้ไปสอบถามที่ประชาสัมพันธ์นะครับ เขาก็จะบอกว่าของคุณเนี่ยไปต่อที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยหรือเข้าบัลลังก์ไหน แต่ว่าปกตินัดแรกเนี่ย มักจะเป็นนัดไกล่เกลี่ยเจรจาครับเข้าศูนย์ไกล่เกลี่ยก่อน เพื่อเจรจาไกล่เกลี่ย ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะคุยกับทางเจ้าหนี้เพื่อเจรจาการผ่อนชำระขอลดยอดลดดอกอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ติดต่อกับทางทนายของทางเจ้าหนี้โดยตรงนะครับ เพราะว่าทนายเนี่ยก็จะได้รับมอบอำนาจมาศาลนัดแรกอยู่แล้วปกติเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยคนที่มีอำนาจฟ้องเนี่ยก็จะมักจะไม่ค่อยมานะครับก็ไปคุยกับทนายของเขาเขาก็จะได้รับถ้าเป็นสถาบันการเงินหรือสินเชื่อ Finance เนี่ยนะครับเขาจะได้รับนโยบายมาจากทางบริษัทนะครับ บริษัทแม่ที่ฟ้องมาเนี่ยนะฮะก็ได้รับนโยบายมาว่าสามารถลดดอกให้ได้เท่านั้นเท่านี้ หรือต้องผ่อนขั้นต่ำเท่านั้นเท่านี้นะครับ ถ้าเจรจาตกลงกันได้ เขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความที่จะเซ็นกันในศาลนะครับ เพื่อบังคับตามนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าหลังเซ็นเนี่ยก็ศาลก็จะพิพากษาแล้วก็ให้คุณกลับบ้านนะฮะแต่ถ้าหากว่าคุณฟังเงื่อนไขแล้วนะครับ มันก็ยังสูงเกินไปเนี่ยนะครับ ยังจ่ายไม่ไหวหรือต้องการที่จะสู้คดีเนี่ยก็อาจจะขอ บอกต่อศาลว่ายังเซ็นไม่ได้ในส่วนนี้นะครับ ก็ขอเลื่อนออกไปสักหนึ่งนัดนะครับ ปกติทนายของทางโจทก์เนี่ยเขาก็จะไม่คัดค้านนะครับ เลื่อนออกไปเพื่ออาจจะไปดูในส่วนของยอดหนี้คำนวณใหม่เพื่อหามาจ่ายหรือไปปรึกษาทนาย แล้วค่อยมาสู้คดีหรืออะไรเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับ ในนัดแรกเนี่ยถ้าตกลงกันได้ หรือจะผ่อนชำระเนี่ยก็ไม่ต้องว่าจ้างทนายครับ